อิติสุขตุนังพุทโธนะโมพุทธายะสุนะโมโรมะอะอุทุขังนิจังนตาพุทโธพุทโธ พระปกจ้อยหรือพระนาคปกองค์จ้อย เนื้อผงพายกุมารเนี่ย หายาก ปกติจะเป็นเหรียญใช่ไหมแต่ตอนนี้เนื้อผงพายกุมารอาจารย์แจ็คกี้เองก็มีอยู่แค่องค์เดียว แต่เนื้อผงพายกุมารนี้ก็บล็อกเดียวกับที่เป็นเหรียญด้วยนะต้องเป็นบล็อกเดียวหน้าเดียวกันกับที่เป็นเหรียญด้วยนะไม่ใช่ต่างบล็อกต่างหน้านะครับเป็นหน้าเดียวกันแต่ใช้กดด้วยพระผงพายกุมารด้วยผงพายกุมาร อันนี้ สะสมเป็นมรดกของไทยมรดกของโลกสำหรับผู้ที่อยากชม นะครับก็มาชมได้สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นในไม่ช้านี้ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการ แต่นี่ให้ชมก่อนนะครับว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างพระเครื่องมีความประณีตมีความ เรียบร้อยมีความสวยงามปานใดสำหรับพระผงพายกุมารปกจ้อย มีองค์เดียวเที่ยวได้ทั่วโลก เรื่องพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลายคนบอกว่าเชื่อขนมกินได้แน่นอน นะครับขอบคุณนะครับนี่คือพระปกจ้อยเนื้อผงพายกุมารปิดทอง ไม่ได้แกะให้นะไม่ให้แกะดูเพราะองค์เล็กและอย่างผงนี่ ดูแลยากครับนะครับไม่แกะให้ถึงต้องใส่กรอบไว้ ขอบคุณและสวัสดีครับ ไม่ได้แกะให้ชมนะครับ